ไม่รู้จะมีตัวไหมนะครับ โอ้ครับทุกคน สองตัวครับ หนึ่งตัวครับทุกคน โอ้เริ่มจะกัดรอบนี้ครับกล้ามเดียวครับ เป็นปูขาวครับแต่มีกล้ามเดียวครับ เหมือนจะเห็นตัวครับทุกคน สองตัวครับทุกคนเออกัดกันครับ จับปูโชว์ครับ ไม่ไม่กัดผมแน่ครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็มาเก็บลอบนะครับดักตั้งแต่เมื่อคืนตอนประมาณ สามทุ่มนะครับตอนนี้ก็ประมาณเกือบเที่ยงแล้วครับเพิ่งมาเก็บครับ หลับเพลินไปหน่อยครับ ทุกคน มาครับลงมือเลยครับตอนนี้นะปูน่าจะกัดรอบขาดไปหมดแล้วนะครับมาครับ มาครับทุกคน ลงมือเลยครับ ไม่รู้จะมีตัวไหมนะครับ โอ้ครับทุกคน สองตัวครับ สวยนะครับเป็นปูขาวหนึ่งตัวปูดำหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาด้านไว้ด้านล่างหนึ่งตัวไว้ด้านบนหนึ่งตัวมันกัดนะครับ นี่ครับทุกคนสองตัวครับ สวยครับ นี่ทุกคน ไปต่อครับ มาดูลูกนี้ต่อครับ หนึ่งตัวครับทุกคนเป็นปูเมียครับ ไซส์สวยอยู่ครับมาสองขีดนะครับสองขีดกว่าๆนี่ครับ น่าจะไข่ด้วยครับอาจจะไข่นะครับมีเปอร์เซ็นต์ไข่นะครับ ถ้าไข่รุ่นนี้ประมาณกิโลละสี่ร้อยสี่ร้อยสิบนะครับ นี่ครับทุกคน แข็งครับไปต่อครับ ช่วงนี้ปูแข็งนะครับทุกคน ไปที่ก็น้ำแห้งแล้วนะครับผมดักไว้ตั้งแต่เมื่อคืน เดี๋ยวครับทุกคน ผมเริ่มมึนครับ ผมดักไว้ตรงไหนแล้ว นี่ครับ น้ำแห้งมาแล้วครับไม่มีตัวนะครับ ครับ น้ำแห้งหมดแล้วครับ มันดักตั้งแต่น้ำไม่ขึ้นครับ จนดักจนน้ำแห้งครับ <laughs> ไปต่อครับ นี่ก็เงียบกริบครับ อันนี้น่าจะไม่มีตัวนะครับ มาดูลูกนี้ต่อครับทุกคน ช่วงนี้เริ่มร้อน หนึ่งตัวครับทุกคน ตัวเมียนะครับ นี่ครับทุกคน น่าจะ ไข่นะครับ นี่ครับทุกคน เมียครับไปกันต่อครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อครับ นี่เก็บไปหลายลูกครับไปต่อครับ มันดูลูกนี้ต่อครับลูกนี้จมไปริมครับเหมือนจะเห็นตัวครับทุกคน สองตัวครับทุกคนเออกัดกันครับ เดี๋ยวเดี๋ยวกัดกันครับกัดกันครับ กัดกันครับทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวต้องแยกมันก่อนครับ มันเป็นปูผู้ทั้งคู่ครับ ใช่ครับมันกัดกันเดี๋ยวกล้ามหักมาครับ เป็นปูผู้ทั้งคู่นะครับ โหดร้ายกันเกินครับเดี๋ยวมันกัดกันกล้ามหักมันนะครับ ใสสวยนะครับ เดี๋ยวครับผมเอาไว้คนละฝั่งกันนะครับ เดี๋ยวมันจะกัดกันเลย ตัวนี้ไม่ยอมขึ้นครับ โอ้โอ้โอ้ไปแล้วครับ จับปูโชว์ครับ ไม่ไม่สิกัดผมแน่ครับ <laughs> เราต้องเอาไว้คนละฝั่งครับ กันไว้ครับ เดี๋ยวมันกัดมันกล้ามหักครับเสียราคาเลยครับ ไม่ได้ดูง่ายครับลูกนี้ <laughs> นี่ครับทุกคนสองตัวครับฝั่งนี้หนึ่งตัวแล้วก็ฝั่งนี้หนึ่งตัวครับฝั่งนี้ฝั่งนี้ปูดำนะครับ ฝั่งนี้ปูขาวนะครับ ไปครับไปต่อครับ ดูลูกนี้ต่อครับทุกคนเหมือนจะเห็นรูมันนะครับ มันจะเป็นรูปู หรือใช่ไหมครับ หนึ่งตัวครับทุกคน โอ้เริ่มจะกัดรอบนี้ครับกล้ามเดียวครับ เป็นปูขาวครับแต่มีกล้ามเดียวครับ นี่ครับทุกคนตัวสวยอยู่ครับถ้าสองกล้ามนี่ ห้าขีดสบายครับห้าขีดครับ ผมขอผูกก่อนนะครับ นี่ครับทุกคน สวยอยู่ครับ ไปครับไปกันต่อไปฟังกันต่อครับ ตอนนี้ร้อนแล้วครับ มาดูลูกนี้ต่อครับทุกคนในนี้น้ำแห้งมาแล้วเหลือนิดเดียวแล้วครับ หนึ่งตัวครับทุกคนหนึ่งตัวแล้วครับ โอ้โหปูขาวครับตัวเมียครับ น่าจะไข่ด้วยนะครับ นี่ครับทุกคน สวยอยู่ครับประมาณขีดกว่าๆนะครับแต่น่าจะไข่ครับ นี่ครับทุกคน ไปต่อครับ ดีครับวันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนนะครับ ไปต่อครับ ดูลูกนี้ต่อครับ ไม่มีตัวเลยครับ ต่อครับ ผมมีตัวครับลูกนี้ นี่ครับทุกคน ปูขาวหนึ่งตัวเปรี้ยวหนึ่งตัวครับใช้ใช้ได้เลยครับ ขีดกว่าๆเลยครับ น่าจะเกือบสองขีดนะครับตัวนี้ นี่ครับทุกคน <laughs> ติดชาติดมาครับ นี่ครับทุกคน ไปต่อครับ ผมขอล้างรอบก่อนครับ ต่อครับ ตรงนี้น่าจะเหลืออีกสักลูกครับเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ครับมาลุ้นลูกนี้ครับ จะมีตัวไหม ไม่มีครับมีครับหนึ่งตัวครับทุกคน ใส่ประมาณขีดครับตัวเมียนะครับ นี่ครับ ผมจับดูนะครับถ้าไม่แข็งผมไม่เอานะครับ แข็งครับ นี่ครับทุกคน ไปต่อครับไปดูอีกฝั่งครับ เดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งไกลๆฝั่งโน้นนะครับ ไปครับ ไปดูลูกนี้ต่อครับทุกคน เหลือไม่กี่ลูกนะครับ เอาหนึ่งตัวครับ ไม้ปูดำครับ โอ้โหครับเชียงหลุดเลย นี่ทุกคน นี่ครับ ไม่ค่อยแข็งแล้วนี่หนึ่งตัว ไปต่อครับ เลยประมาณสี่ห้าลูกได้ครับ นี่ครับมาลูกนี้ต่อครับ โอ้ยโอ้ย ลูกปูครับ ปล่อยนะครับรุ่นนี้ ตัวแดงกรำนะครับ ต่อครับ ดูลูกนี้ต่อครับ ไม่มีตัวครับผม ไปครับในข้างหน้าอีกหนึ่งลูก ลูกนี้ต่อครับ ไม่มีตัวครับ อยู่ฝั่งนี้นะครับสองลูก ลองมาดักมันเนี่ยนี้ดูครับว่ามีตัวไหม ดูลูกนี้ครับ เบาวิวครับ ไม่มีตัวครับ ลูกนี้ต่อครับ โอ้ยลูกนี้มีตัวครับคุณ หนึ่งตัวครับฉากได้ดีครับ นี่ทุกคนหนึ่งตัวครับสำหรับลูกสุดท้ายของคลิปนี้ครับของวันนี้ ดักไว้ตั้งแต่ตอน ประมาณสามทุ่ม มาเก็บตอน ใกล้จะเที่ยงครับประมาณสิบเอ็ดโมง <laughs> นี่ทุกคนเดี๋ยวไปดูผลงานของวันนี้ครับทุกคนว่าทั้งหมดวันนี้ได้กี่ตัวนะครับ ไปครับไปดูพร้อมกันครับ นี่ครับทุกคนสำหรับผลงานของวันนี้นะครับ ครับสิบตัวสิบกว่าตัวนะครับ สองตัวประมาณนั้นครับ มีสวยๆหลายตัวนะครับทุกคน นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ผมสวัสดีครับ